สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาดูโอกาสสุดพิเศษใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะ กับที่ดินทำเลทองอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์3นั่นเองค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดกับรถไฟฟ้า MRT ท่าพระเดินเพียงไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ถึง 1,207 ตารางวานะคะ หรือว่า 3 ไร่เศษ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งในการพัฒนาเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมแบบ Low Rise อาคารสำนักงานนะคะ หรือแม้กระทั่งศูนย์สุขภาพนะคะ ที่เป็นลักษณะของ Wellness กลุ่มลูกค้าระดับ Luxury ในย่านฝั่งธนที่มีปริมาณ demand สูงแต่ว่า supply ต่ำนั่นเองค่ะ จุดเด่นของทำเลนี้นะคะ ก็คือความใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีท่าพระ ซึ่งเป็น interchange ที่เชื่อมต่อ 2 สายหลัก ทั้งสายสีน้ำเงินเข้าศูนย์กลางธุรกิจ และสายสีม่วงเชื่อมไปยังฝั่งนนทบุรีค่ะ แล้วก็รายล้อมทั้งความสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า The Mall ท่าพระ ใกล้ ICONSIAM อีกทั้งยังมีโรงพยาบาลพญาไท 3 โรงพยาบาลศิริราช และสถาบันการศึกษารวมถึงแหล่งงานขนาดใหญ่ด้วยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ด้านหลังนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ที่ดินของเรานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือพื้นเนี่ยจะเป็นคอนกรีตนะคะ แล้วก็ส่วนหลังคาค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กแป๊บนะคะ แล้วก็เมทัลชีทนั่นเองค่ะ บริเวณด้านหลังของที่ดินเรานะคะ ก็จะมีถนนส่วนบุคคลด้วยนะคะ ถ้าซื้อแปลงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีถนนตรงนี้รวมไปด้วยนะคะ ทางด้านหลังอ่ะ จะเชื่อมมายังที่ดินอีกส่วนหนึ่งนะคะของเราก็จะมีพื้นที่บริเวณนี้ด้วยค่ะ ซอยนี้ค่ะจะเชื่อมออกไปที่ด้านหน้านะคะของแปลงก็คือถนนจรัญ3เนาะก็จะมีทางส่วนทางด้านซ้ายนะคะ ที่เราเห็นกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านในค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูข้างในกันตรงนี้นะ พามาดูแปลงด้านในกันค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ขนาดรวมๆก็อยู่ประมาณ1ไร่พอดีนะคะ ซึ่งเรารวมไว้ให้แล้วแหละกับตัว 1,200 ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพมุมสูงให้ดูนะคะ ว่าเป็น feel แบบไหนเนาะ ท่านที่สนใจนะคะก็สามารถซื้อแยกแปลงได้นะก็คือทางด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะก็คือแปลงใหญ่ด้านหน้าเนาะที่เป็นตัวโกดังโรงงานค่ะแล้วก็ทางด้านขวามือเมื่อสักครู่ที่เราพาเข้าไปนะคะก็เป็นสี่เหลี่ยมอีกแปลงหนึ่งแต่จริงๆแล้วก็คือทั้งหมดอะคือเซตเดียวกันค่ะแต่เราก็สามารถสปลิตออกมาให้กับลูกค้าได้เนาะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราพามาดูนะคะทางด้านหน้าคือตรงนี้ด้านหน้าจะมีตัวเป็นอาคารพาณิชย์ด้วยค่ะด้านหน้าเลยเดี๋ยวเราพาไปดูทางด้านถนนดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะให้เห็นภาพรวมนะคะก็คือตรงอาคารเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของแปลงที่ดินเราเหมือนกันนะคะจะไล่ตั้งแต่ทางด้านขวามือนู้นเลยเดี๋ยวให้กล้องแพนไปให้ดูนะคะก็คือทางฝั่งนู้นนะคะประกอบกับอาคารนี้เนี่ยก็จะมีหน้ากว้างทั้งหมด7ห้องนะคะแล้วก็สูง3ชั้นครึ่งค่ะตั้งแต่ทางด้านขวานะคะไปสุดแปลงที่ดินที่ซอยด้านข้างที่เราบอกว่าเป็นถนนส่วนบุคคลทางนี้นะคะจะระยะอยู่ที่56เมตรค่ะแล้วก็จากทางด้านหน้าหัวมุมซอยเนาะไปจนถึงด้านหลังอะค่ะระยะที่ดินเราอยู่กันที่ประมาณ90เมตรเลยค่ะ ซอยจรัญ3เป็นซอยที่สามารถทะลุออกไปได้หลายทางนะคะเช่นซอยวัดท่าพระและถนนเพชรเกษมทำให้เหมาะแก่การพัฒนาอสังหาในรูปแบบที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่ต้องการความสงบแต่ว่าเดินทางสะดวกสบายค่ะ โดยศักยภาพของทำเลและขนาดที่ดินนี้นักลงทุนสามารถพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ซื้อเพื่ออยู่เองและผู้ซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่าในอนาคต ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะด้วยศักยภาพนะคะแล้วก็ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับนักลงทุนนะคะที่ต้องการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในระบบและรูปแบบของที่อยู่อาศัยค่ะเหมาะสำหรับอยู่เองนะคะแล้วก็ลงทุนระยะยาวเพื่อเก็งกำไรในอนาคตค่ะท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็อย่าลืมติดต่อพวกเรามานะคะที่คอนแทคด้านล่างที่ให้ไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่องบ้านเขียวนะคะหรือว่ากริงกลางเข้ามาก็ได้ค่ะเรานะคะยังมีทำเลทองในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอีกเพียบเลยค่ะรอติดตามนะคะ EP หน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกด subscribe นะคะช่องพวกเราเอาไว้นะคะก็สำหรับ Realistic Asset นะคะขอลา EP นี้ไปก่อนนะคะสำหรับที่ดินแปลงสวยๆในราคาดีๆแบบนี้โอกาสหาได้ยากให้แล้วนะคะก็อยากให้รีบคว้าเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ